อีกหนึ่งเรื่องนี้นะว่าเป็นข่าวดีสำหรับวงการแพทย์ไทยคุณผู้ชมคะแล้วก็เป็นสิ่งที่บรรดาผู้ป่วยด้วยโรคมะเร็งนั้นมีความหวังนะคะหลังจากที่ประสบความสำเร็จสำหรับกลุ่มนักวิจัยนะคะในการยกระดับคุณภาพชีวิตและการรักษาผู้ป่วยมะเร็งได้ผลมาแล้วถึง 1,000 รายด้วยกันหลังจากที่มีการคิดค้นสูตรซึ่งเป็นสารสกัดจากมังคุดแล้วก็พืชค่ะและที่สำคัญได้รับรางวัลการันตีด้วยกลุ่มนักวิจัยเองบอกนะคะว่านวัตกรรมนี้หวังว่าจะได้รับการต่อยอดแล้วก็เป็นที่แพร่หลายทั้งในประเทศแล้วก็ในภูมิภาคอาเซียนด้วยแต่จะเป็นอย่างไรให้คุณผู้ชมไปติดตามจากรายงานกันค่ะ
ภูมิคุ้มกัน แล้วไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตอีกที
ร่วมกับคณะนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เริ่มงานวิจัยมังคุด
งานวิจัยชิ้น
โดยในปี 2527 พบว่าสารชนิดหนึ่งจากมังคุดสามารถฆ่าเซลล์มะเร็งในหลอดทดลองนำไปสู่การวิจัยศึกษาต่อร่วมกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้เป็นสูตรที่สามารถกระตุ้นการทำงานของเม็ดเลือดขาว ให้ปรับระดับภูมิคุ้มกันในร่างกายเพิ่มขึ้น จนสามารถจัดการกับปัญหามะเร็งในผู้บริโภคได้สำเร็จ
เราทำตรงนั้นได้โดยการใช้สารสกัดจากมังคุดผสมกับงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบกแล้วไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวให้ไปสร้างเม็ดภูมิคุ้มกัน แล้วไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตอีกที งานวิจัยชิ้นนี้ได้ช่วยคนมาแล้วเกินกว่า1,000 คนนะครับ ทั้งกลุ่มที่ใช้ร่วมกับเคมีฉายแสง และกลุ่มที่ไม่ได้ใช้ร่วมกับเคมีฉายแสง สุดท้ายนี้ ช่วงสุดท้ายนี้เราก็พบว่าผู้ที่ไม่ต้องใช้เคมีฉายแสงก็สามารถที่จะสร้างภูมิคุ้มกันนี้ได้ โดยเฉพาะยิ่งในกลุ่มที่มีปัญหาเรื่อง มะเร็งเต้านมนะครับ
ผลการวิจัยชิ้นนี้ได้รับการต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ APCO ชุดสำหรับผู้ป่วยมะเร็ง นับเป็นนวัตกรรมจากนักวิทยาศาสตร์ไทยที่สามารถช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็ง ส่งผลให้ได้เข้าชิงรางวัลบริษัทยอดเยี่ยมด้านนวัตกรรม โดยได้รับรางวัลนวัตกรรมดีเด่นประจำปี 2559 จากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ซึ่งศาสตราจารย์พิเชษฐ์ระบุ รางวัลคือความภูมิใจของนวัตกรรมที่ผลิตโดยคนไทย
การสร้างภูมิคุ้มกันอย่างนี้นอกจากเราสามารถจัดการกับปัญหาแล้ว เรายังสามารถใช้ป้องกันในกลุ่มที่มีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งได้ด้วย งานชิ้นนี้ก็เป็นงานที่ร่วมด้วยช่วยกันระหว่างมหาลัยสงขลานครินทร์มหาลัยเชียงใหม่ และก็ Apco นะครับ ก็ได้มีโอกาสได้สร้างอุตสาหกรรม แล้วก็ช่วยคนไทยมาเป็นระยะเวลาเกือบ10 ปีแล้ว เป็นงานวิจัยของคนไทย ใช้ทรัพยากรธรรมชาติของคนไทย จึงเป็นสมบัติของคนไทยซึ่งอยากจะให้เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งแผ่นดินครับ
ศาสตราจารย์พิเชษฐ์กล่าวด้วยว่าหลังจากคณะได้ทุ่มเทให้งานวิจัยเป็นเวลานาน จากนี้คาดหวังให้ผลิตภัณฑ์จากนวัตกรรมเป็นที่แพร่หลาย โดยมุ่งใช้กับคนไทยและขยายตลาดไปใน AEC เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตผู้ป่วยโรคมะเร็งให้ได้มากที่สุด ธนพงษ์ รพานุสิทธิ์ถ่ายภาพ จันทราพรสุวรรณสิทธิ์ TNN 24 รายงาน